แกงก็ร้อน
ดีค่ะ วันนี้มาที่วัดอินทารามนะคะ
อร่อยมากครับ แกงเขียวหวานเป็ดย่าง
อัมพวานะคะมาที่มีงานลิ้นจี่นะคะ
แกงเขียวหวานเป็ดย่างอร่อย ครับท่านก็จะได้มาลิ้มชิมรสกัน
นี่ค่ะ
เชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง และช่วงนี้ก็
วัดอินทารามนะคะอันนี้มาทำบุญ
อากาศก็กำลังฮอต ตอนนี้เราไม่ให้ฮอตเราก็ มาซื้อสำเภาแก้วต้องนั่งสำเภาเงินมา
ขอมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีสิ่งดีๆ
แล้วจะได้สำเภาแก้ว
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเงินทองไหลมาเทมานะคะ
อร่อยครับ อร่อย ตอนนี้ลิ้นจี่พันค่อม นะครับ แต่ว่าเขาเรียกอะไรนะค่อมรำจิต ลำเจียกขจี
ขอบคุณค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะอภิปูชยามิเตสังจะ สัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภะ เลนะจะเตปิตุมะเหอนุรักขันตุอาโร คะเยนะสุเขนะจะสะ สาธุลูกประสบความสำเร็จที่งานความรัก มีสิ่งดีชีวิต ที่ไหนสมปรารถนาทุกประการ
ร่วม
รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ขอให้มีส่วนได้ ในกุศล ผลบุญของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา อภิวาทนาสีริสุนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังพระเอก ต้อง